สวัสดีจ้า มิกกี้มินนี่ครัวอิสานจ้า บรรยากาศยามเช้าจ้ะพี่น้อง จ้ะ บรรยากาศยามเช้าก็จะเป็นแบบนี้จ้ะพี่น้อง หมอกกำลังลงจ้ะพี่น้อง จ้า หมอกกำลังลงเลยค่ะ จ้าพี่น้อง หมอก หมอกหลายขนาดจ้า ยามมื้อเช้าเนาะจ้ะเนาะ จ้า มุมเก่าจ้ะ ยามมื้อเช้าก็จะบรรยากาศดีแน่เนาะจ้ะพี่ พี่น้องเนาะ นี่ค่ะ มุมเก่า ตื่นเช้ามาก็เห็นหมอกย้อย มื้อนี้หมอกลงแรงอีหลีค่ะ เริ่มหนาวไปหน้าแล้วนะคะเนาะ จ้ะ บริเวณฟาร์มไก่ก็ได้ อยู่ทุ่งก็สิบรรยากาศดีแบบนี้ล่ะค่ะ ยินเสียงไก่ขันนำ บรรยากาศดีคักจ้ะ ยามมื้อเช้าเนาะ มดก็มาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเนาะ นี่ก็ทางขึ้นไปในบ้านจ้ะพี่น้อง จ้ะ นะคะ จั่งใดก็ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อค่ะเด้อ คลิปนี้ก็มาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศยามเช้าเนาะจ้ะเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า สวัสดีจ้า